ตักแก่ค่ะทุกคน ครูย๊ะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีพัทลุงนะ เดี๋ยวเราจะไปสำรวจตลาดสถานีรถไฟกันทุกคน ว่ามีอะไรบ้าง อีกกี่นาทีเหลือรถไฟมา ตื่นเต้นทุกครั้งนะทุกคน เวลามาสถานีรถไฟทั้งๆ ที่ว่าก็ขึ้นลงขึ้นลงอยู่กันหลายหนนั่นแหละ แต่ว่ามันตื่นเต้นทุกครั้ง <laughs> พอมาเห็นสถานีรถไฟ อาจจะด้วยความที่ว่ากระบี่มันไม่มีทุกคน พอมาเจอแล้วมันก็ตื่นเต้นอยู่นั่นแหละ อ่ะ ตอนนี้ออกมาจากสถานีแล้วนะคะ เราจะไปเดินตลาดนัดกัน เดี๋ยวมาแลกันว่า ตลาดนัดนั้นร้านค้าเยอะอะไรทุกคน ร้านค้าเยอะเลย แต่ว่ามาลุ้นกันเลยว่า ร้านอาหารอิสลามจะมีมั่งไหมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันเลย นี่แม่ค้าอิสลาม แต่ว่าคือผลไม้ โอ้ ไม่แพงนะ ไม่แพง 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 แต่ก็รับมาเลยแต่เด็ก คือร้านค้ามันเยอะอะไรทุกคน มันเยอะอยู่ อ๋อ นี่ร้านที่หนึ่ง ร้านที่หนึ่งทุกคน ครัวอะไร ครัวอุมารอัญญา ปลานิลทอด อ๋อ
มีน้ำพริกกันนะ ปลานิล ปลานิล ถ้าไม่สด ถ้าเหลือเราจะเอาไปตำน้ำพริกค่ะ
โอเค ร้านที่หนึ่งทุกคน
ข้าวปลาแกะ ข้าวปลาแกะเรา
เดี๋ยวเดินเข้าไปเลยก่อน ร้านที่หนึ่งที่เราเจอนะคะ ร้านอิสลาม เดี๋ยวเดินไปเลยข้างในก่อน อ๋อ รถไฟมาแล้วทุกคน คือรถไฟมานี่บ่งบอกว่า รถไฟมานี่คือบ่งบอกว่าครูย๊ะมาเที่ยวสถานีรถไฟ เอ้ย มาเที่ยวตลาดนัดสถานีรถไฟจริงๆ นะคะทุกคน ไม่ได้มั่วนิ่มเลยนะ ตลาดนัดสถานีรถไฟพัทลุงทุกคน ร้านค้าเยอะนะคะ วิวเขาอกทะลุด้วย <laughs> วิวเขาอกทะลุกับวิวรถไฟทุกคน เนี่ย ข้าวเหนียวไก่ทอด เอาอะไรบ้าง ร้านที่สอง เดินไปเดินมานะคะ เดินไปเดินมาทุกคน เราพบแค่สองร้าน ก็คือร้านข้าวไก่แกะเนื้อนู่นนะเด็กเดียว อะไรนั่นข้าวยำไหม อ๋อ ฮะ เออ นั่นขนมจีน ข้าวไก่แกะเนื้อนู่ เออ ข้าวปลานิลทอดแกะเนื้อแหละ ถึงกะข้าวมันไก่ทุกคน สองร้านนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อก่อน ไม่รู้อีเลือกซื้ออะไรดี เดี๋ยวขออนุญาตไปเดินดูเรื่อยๆ เรื่อยๆ ก่อนทุกคน สรุปสุดท้ายทุกคน สิ่งที่เราได้มาก็คือ ถูกมาก นี่ทุกคนเลยไม่ใช่ฮีทนะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่10 บาทอ่อนโลไม่ใช่ฮีททุกคนกล่องละ10 บาทนะ ไม่ฮีทเลยนะกล่อง10 บาทซึ่งเราเอามาซ่องกล่องก็เป็น20 บาทแล้วก็ ปลานิ่นทอด ตัว50ทุกคนแล้วก็มีน้ำพริกปลานิ่นอีกปุกละ10 บาทรวมทั้งหมด80 บาทนะคะเนี่ย รีวิวอาหารที่ซื้อที่ตลาดนัดสถานีรถไฟนะคะทุกคน80 บาท ถูกมากต้องบอกว่าถูกมากๆถูกมากๆกินละเดี๋ยวก่อนอย่ากินก่อน